ตอบคำถามคุณแนนนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าเราชัดเจนแล้วคนที่เราคบด้วยนี่ใช่ไหมคะเขามีอะไรปิดบ้างแล้วเนี่ยนะคะ มันจะมีลักษณะแบบไหนนะคะ เราต้องบอกก่อนนะคะว่าความชัดเจนเนี่ยเมื่อเรามาคบกันแล้วเนี่ยนะคะ เราจะต้องเหมือนว่าถ้าเราเราบอกว่าเราไม่ชอบคนมีความลับ เราก็ควรจะบอกอ่าคู่ชีวิตของเราแฟนของเราว่าเนี่ยถ้ามีอะไรก็ให้เราคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เพราะว่าเราไม่ชอบคนมีความลับ อันนี้คือมาตรฐานที่เราบอกออกไปว่าเราเป็นคนแบบนี้เราชัดเจน ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการให้เกียรติกันนะคะ นี่คือความชัดเจนใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเขามีอะไรปิดบ้างนะคะ ในกรณีนี้นะคะ ก็นะคะก็เท่ากับว่าเขาไม่ได้ ให้เกียรติในสิ่งที่เราบอกออกไปว่าเราชัดเจนนะคะ สิ่งที่หน่อยแนะนำก็คืออ่ะโอเค ถ้าเราเจอว่าเขามีความลับ เราอาจจะให้โอกาสใช่ไหมคะครั้งที่หนึ่งนะคะ ทีนี้พอเราคุยกันได้เขาอาจจะให้เหตุผลว่าเนี่ยที่เขาไม่บอก เพราะว่าเราเขากลัวว่าเราจะว่าเขากลัวว่าเราจะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะบอกว่าโอเค หลังจากนี้เราจะใช้เหตุผลในการพูดคุย เราจะไม่ไม่ว่าไปก่อนเพราะบางเคสบางกรณีที่เขามีความลับก็อาจจะเอ้มีความลับนะคะ ก็อาจจะกลัวเพราะว่ากลัวเราว่าเราต่อว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเป็นเรื่องเล็ก ๆ แต่ก็ไม่บอกกันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันทำให้เสียความรู้สึกไงแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราชัดเจนว่าโอเค เราจะคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ มีเรื่องนี้ต้องพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ตกลงกันได้นะคะ ไม่ใช่ว่า คนนึงก็ไม่มีเหตุผลเลย แต่เราชัดเจนนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็ให้โอกาสไปก่อนนะคะพอให้โอกาสเสร็จแล้วเนี่ย ครั้งที่หนึ่งถ้าคุยกันได้ มันควรจะไม่มีครั้งที่สองเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราไม่ชอบแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่ามีครั้งที่สองที่สามที่สี่แล้วเราก็ยังให้โอกาสแบบเนี้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ คือเขาก็มีความลับเขาก็ปกปิดแล้วก็ทะเลาะกันแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นเท่ากับว่าเราเป็นคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าถ้าเราชัดเจนจริง ๆ เรามีมาตรฐานในการที่สมมติมาคบกับฉันเนี่ยห้ามมีความลับนะคะ ถ้าคนที่เราคบด้วยเนี่ยเขากลัวจะเสียเราไปนะคะ โอเค ครั้งแรกเราให้โอกาส เขาก็ควรจะคิดได้แล้วก็ คือต้องให้เกียรติเราอะในสิ่งที่เราชัดเจนแบบนี้นะคะ ถ้าเขาทำแบบนี้นะคะเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่เขาก็ไม่ได้ให้เกียรติว่าเราบอกว่าไม่ไม่ต้องมีความลับห้ามมีความลับใช่ไหมคะนั่นเท่ากับว่าเขาก็ไม่ได้กลัวที่จะเสียเราไปเลย เพราะเขารู้ว่าเราเนี่ยยังไงก็ได้ เดี๋ยวเขาก็ให้อภัยอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น กลับมาโฟกัสที่ตัวเองค่ะว่าวันเนี้ยเราชัดเจนจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าเราชัดเจนนะคะ แล้วเรารักตัวเองมากพอใช่ไหมคะ ก็ขึ้นอยู่ที่เราแล้วว่าหลังจากเนี้ยถ้าคนแบบนี้มาอยู่กับฉัน เราชัดเจนแล้วว่าฉันจะไม่เอาคนแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็จะออกไปจากชีวิต แต่ในทางกลับกัน ถ้าเขารักคุณจริง เขาก็จะกลัวที่จะเสียคุณไปเหมือนกัน เขาก็จะปรับตัว จูนคลื่นนะคะ ให้อยู่ในคลื่นของคุณเหมือนกัน เขาก็จะทำทำตัวเป็นคนดีของคุณ เพราะเขาก็กลัวคนชัดเจนแบบคุณจะเสียคุณไปนะคะ ก็แนะนำประมาณนี้นะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ กันในช่องนี้ด้วยนะคะ มีเคล็ดลับดีๆมาบอกตลอดนะคะ บ๊ายบาย